เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปทำการจับสัตว์เลี้ยงครับในโหมดของการสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาและก็กดมาที่เมนูของขวดยาได้ครับและมันจะมีฟังก์ชันตรงนี้ครับให้เรากดเข้าไปจากนั้นนะครับก็จะมี dungeon สำหรับปล่อยสัตว์เลี้ยงไปฟาร์มหาของครับและต่อมาครับก็คือเราสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงที่เราอยากจะจับได้ครับผมนี่นะโดยการที่เราเนี่ยจะต้องไปจับสัตว์เลี้ยงหนึ่งดาวก่อนครับโดยสัตว์เลี้ยงหนึ่งดาวเริ่มต้นของเราเนี่ยสามารถจับได้นะครับผมและจับได้ทุก map ด้วยทุกตัวด้วยและวิธีการจับเนี่ยจับอย่างไรได้หาอาหารแบบไหนแบบฟรีๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรโดยเราจะใช้วิธีการแบบไหนครับและสัตว์เลี้ยงที่เราได้มานะครับเราสามารถเนี่ยหนึ่งก็คือจะไปเพิ่มดาวให้กับตัวสองดาวได้อย่างไรครับอย่างที่บอกครับรายละเอียดทั้งหมดผมฝากไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดครับและเราควรเลือกสัตว์เลี้ยงอะไรให้ตรงตามสายตัวละครของเราครับอย่างที่บอกครับนี่ก็คือคลิปแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้จากข้อมูลที่จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้สามช่องทางหนึ่งจากเพจ Facebook ครับสองก็คือ ไลน์ แอด สามก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคาสามสิบห้าบาทครับผมเอาละครับก่อนที่เราจะไปเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยมีหน้าที่อะไรและสายอะไรที่เราควรจับมาใช้งานครับหนึ่งก็คือครับในโหมดของการส่งสัตว์เลี้ยงเข้าไปสัตว์เลี้ยงนะครับเราอยากจะส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปฟาร์มอะไรนะครับเราก็เลือกตามดันได้เลยแต่ว่าการที่เราจะไปปล่อยสัตว์เลี้ยงเข้าไปเนี่ย เราต้องมีเงื่อนไขครับ โดยหนึ่งก็คือจะต้องไปพา monster ไปเร่งเลเวลกันก่อนนะครับสองก็คือค่าความรู้สึกดีนะครับ ต้องเลเวลสามขึ้นไปด้วยถึงจะสามารถส่งสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ครับอ่ะเรามาดูสองดาวกันก่อนครับ ซึ่งสองดาวนะครับ อย่างเช่นนะ ถ้าเราอยากจะได้สัตว์เลี้ยงสองดาว มีวิธีง่ายๆครับ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องประสาน โดยเราต้องไปจับสัตว์เลี้ยงตามเงื่อนไขครับ และสร้างความสัมพันธ์ครับเลเวลสิบเห็นไหมเลเวลสิบตรงนี้ด้วยครับ และดึงสัตว์เลี้ยงเข้ามาครับผม และก็ประสานนะครับ ก็จะได้ตัวสัตว์เลี้ยงนั้นออกไปนะครับสามดาวก็เหมือนกันครับ ผสานนะครับ แต่หนึ่งดาวนะครับ เราสามารถไปจับได้เลยอ่ะหนึ่งดาวตัวแรกครับสาย cri ก็คือตัวนี้เลยนะครับ วิธีการดูสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เราดูนะครับหนึ่งก็คือ passive สองก็คือ skill สาม skill สี่ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานนะครับ ตัวที่ใช้งานนะ skill หลักๆ เลยที่จะใช้งานเอาล่ะ ตัวนี้เนี่ยหนึ่งก็คือ passive ก็คือ Sonic Bolt skill ที่สามครับ อย่างที่บอกมันจะใช้กับตัวเจ้าของนะครับ ก็คือมันจะเพิ่ม cri dam นั่นเอง ใครที่เล่นสาย cri ครับ ใช้ตัวนี้ได้นะครับผมเพิ่ม cri dam มา ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมให้ทั้งสัตว์เลี้ยงและก็ตัวเจ้าของครับ skill ที่สี่นะครับของตัวนี้ก็คือจะเพิ่ม moving speed หรือเดินไวมากขึ้นครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับให้กับเรากับสัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกันครับ ตัวต่อมาครับสายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือตัวหมาป่านะครับลูกหมาป่านะ Wizard Wolf บาร์บี้นะครับหนึ่งเหมาะกับสายอะไรหนึ่งก็คือพ่อค้านะครับสองก็คือ knight นะครับใครที่เล่นนะสองสายจะเหมาะมากเพราะว่ามันเป็นสายเจาะเกราะครับผมก็คือสร้างค่าความเสียหายแบบประชิดนะครับห้าร้อย damage ใส่ศัตรูเป้าหมายเดียวนะ และ skill นะครับที่จะเพิ่มให้กับเจ้านายเนี่ยก็คือเจาะเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวเราด้วย และก็ในส่วนของ เอช พี Recover นะครับผม สิบเปอร์ให้กับสัตว์เลี้ยงกับตัวเราด้วยนะครับ ตัวต่อมาครับที่อยากจะแนะนำเลยก็คือเราได้กันฟรีเกือบทุกคนละมั้งตัวนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ได้ฟรีนะ เปิดมาก็คือทำ quest อะไรก็ไม่รู้นะครับผมได้มาฟรี ก็คือจะเป็นตัวที่สาย mage นะครับ mage ก็คือ หนึ่ง จะเป็น priest ก็ได้นะครับ หรือ mage ก็ได้นะ ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่า skill ที่สามเนี่ยเขาให้แบบ cast time มาครับ ก็คือลดไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ทั้งตัวเราและก็สัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกัน แล้วก็ให้ heal bonus ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เออ ใครเล่น priest นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับ เขาก็จะไม่เอาไปผจญภัยในกลุ่ม dungeon ต่างๆ เขาก็จะเอามาเป็นคู่ต่อสู้นะครับ ผมประมาณนี้ ตัวต่อมาครับก็คือ Orc ใครที่อยากจะได้ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าแทบจะใช้กันเกือบทุกคนนะ ตัวนี้เนี่ยมันมี provoke นะครับผมเป็นตัวรับ damage ให้กับเรา เราเอาไปลงดันเราก็จะลงง่าย เพราะว่ามันจะดึงมอนแล้วก็รับ damage แทนเรา skill ที่สามนะครับที่จะให้กับตัวเจ้าของเจ้านายเนี่ยก็คือฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์นะครับ แล้วก็ skill ต่อมาเนี่ยก็คือลดระยะเวลาในการผจญภัย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะต้องการ provoke นะครับสำหรับตัว Orc Warrior นะเออรับ damage ให้กับเรานะครับ ตัวต่อมาครับ ใครที่ไปเล่นในส่วนของสาย damage จ๋าๆนะครับ อย่างเช่นธนูอย่างเงี้ยอยากจะได้ เอ ที เค แบบหนักๆนะครับ damage กายภาพแบบหนักๆเลยนะครับหนึ่งก็คือจะสร้าง damage นะครับ ปล่อยออกไปใส่ศัตรูเนี่ยห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แบบธาตุมืดนะครับ อันนี้คือ skill passive ของ ตัว monster นะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเรา และก็ตัวที่จะให้กับเจ้าของเนี่ยก็คือ เอ ที เค สี่สิบ จุดทุกคนโอ้โหก็คือให้ เอ ที เค เยอะมากนะครับและตัวต่อมาครับก็คือจะให้ค่าฟรีหรือค่าหลบครับสิบจุดผมเนี่ยเล่นพ่อค้าเนี่ยผมสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับผมชอบนะถ้าเราเล่นสายพ่อค้าสายเจาะเกาะก็คือไปเล่นน้องหมาจะลงดันก็คือเอาตัวนี้ไปผูวกให้อ่าที่สุดแล้วสุดท้ายเราก็ต้องจับแม่งทุกตัวเอาจริงนะครับเราต้องจับทุกตัวจริงๆครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะไปโยงถึงสมุดนักผจญภัยเพราะว่าถ้าเราจับทุกตัวเนี่ยเราจะอัพเลเวลสมุดนักผจญภัยได้เยอะมาก เพราะอะไรครับอ่ะอย่างเช่นตัวออกอ่ะมันให้นะครับ อี เอ็กซ์ พี สมุดของเราเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมและก็ให้ค่า status พื้นฐานแบบถาวรครับอย่างเช่น Max เอช พี บวกมา ยี่สิบ นะครับเห็นไหมแต่ละตัวนะครับแล้วตัวที่หนักๆนะครับอย่างเช่นว่าตัวที่ให้ เอ ที เค นะก็คือให้ตั้งสองร้อยเลยนะ อี พี อ่ะแล้วก็ เอ ที เค นะครับมาบวกมาสองอืมสุดท้ายยังไงก็ต้องจับให้หมดครับผมถ้าเรามีเวลาว่างนะมันพัฒนาเลเวลของสมุดเราได้เยอะมากเลยนะทุกคนตรงนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยจำๆเลยก็อย่าลืมนะครับมีเวลาว่างก็ไปจับกันเนาะครั้งแรกนะครับวิธีการจับแบบง่ายๆเลยนะให้เราไปดูอาหารกันก่อนถ้าเราไม่อยากเสียเซนีนะครับถ้าเราไม่อยากเสียเซนีนะให้เราใช้หอยเชลล์นะครับในการซื้อกันก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ถ้าในร้านหอยเชลล์น่ะไม่มีนะครับไม่มีอาหารที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเราเราต้องซื้อในตลาดมันมีอยู่แค่สองที่นะครับถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องไปฝืนนะครับเราต้องประหยัดเซนีกันไว้ก่อนนะครับแต่ถ้ามันราคามันไม่แรงอ่ะเราก็สามารถซื้อได้อ่ะอย่างเช่นนะครับ สักตัวนะเดี๋ยวผมเลือกสักตัวนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยก็คือโพลิงนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมไปจับโพลิงให้ดูก็ได้นะครับมันถูกนะอ่ะเราซื้อมาแค่สี่อันอย่าลืมครับสี่อันก็คือการันตีโพลิงเนี่ยมันอยู่ที่แถวๆนี้นะเริ่มแรกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยอ่าไปเดี๋ยวเราไปตรงนี้ครับโอเคเรามาที่โพลิงแล้วนะครับถ้าสมมติว่าเราไปที่ map ไหนก็แล้วแต่นะครับ คือเอาง่ายๆแหละเราไปที่ map ไหนก็แล้วแต่อย่าไปจับตัวที่มีเพื่อนตีอยู่นะครับถ้ามีเพื่อนตีอยู่มันจะจับไม่ได้นะครับผมก็พยายามนะครับเดินหาจุดที่มันว่างๆนะครับถ้าเราจะจับเนาะเดินหาจุดที่ว่างๆนะครับถ้าเราจะจับนะครับวิธีจับเนี่ยให้เรากดติ๊กขึ้นมาก่อนแล้วเอาอาหารนะครับเอาอาหารเข้ามาอยู่ในช่องกันก่อนครับอ่ะเดี๋ยวผมหาอาหารโพลิงกันก่อนนะอ่ะแอปเปิลเขียวอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราติ๊กอย่างนี้ครับแล้วก็ดึงแอปเปิลเขียวเนี่ยลงมานะครับใส่ช่องข้างล่างก็ได้ช่องไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราเลยอย่างนี้ก็ได้นะปุ๊บจากนั้นนะครับให้เราล็อกตัวแต่ห้ามไปตีอย่างนี้นะครับล็อกตัวเฉยให้เราแบบบังคับอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็กดนะครับ อ่ะอยู่ห่างนี่กดอย่างนี้มันจะขึ้นแบบอาหารอย่างนี้ครับแล้วให้เราสังเกตนะครับลูกแรกที่เรากดนะลูกแรกที่เรากด เป็นแบบนี้ลูกที่สองนะครับปึ้ง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับมีแค่ลูกหัวใจลูกที่สามครับ จะเป็นแบบนี้จนกว่าจะมีรูปหัวใจขึ้นครับผมบางตัวเนี่ยจะใช้สี่ครั้งโอเคไหมครับปึ้งเห็นไหมครับ อ่าเรียบร้อยได้นะครับผมได้นะ แล้วก็เอาไปใส่กระเป๋าอย่างนี้นะครับแล้วแต่เราเนาะเอออันนี้จะเป็นวิธีการจับนะครับอ่าถ้าผมจะจับสามลูกให้กับเพื่อนดูนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้แอปเปิลเขียวเรามีสามลูกนะครับเดี๋ยวจะจับสามลูกให้กับเพื่อนดูนะครับว่ามันจะจับได้หรือเปล่า ปึ๊บกดนะครับหนึ่ง กดหนึ่งทีอ่ะก็คือหนึ่งลูกนะครับ อ่ะลูกที่สองครับเห็นไหมยังเป็นลูกหัวใจอยู่นะครับสังเกตตรงนี้ลูกที่สามครับโอเคก็คือโพลิงจะใช้สามลูกมันอยู่ที่เลเวลครับแล้วแต่ตัวนะครับคือตัวแรกๆอ่ะเลเวลต่ำๆอ่ะมันจะใช้สามลูกถ้าไปตัวสูงๆอ่ะอย่างเช่นผมจับเอ่อ Orc Warrior อย่างเงี้ยครับผม กับเอ่อเจ้าตัว Desert Wolf Barbie อ่ะก็ใช้สี่ลูกนะเผื่อจะเป็นหัวใจสีส้มนะครับอันนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ monster ด้วยนะครับถ้าเป็นหัวใจสีส้มขึ้นมาเสร็จปุ๊บจับเลยนะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือหลักการนะครับในการจับสัตว์เลี้ยงนี่หอยเชลล์นะครับส่วนใหญ่หอยเชลล์มันจะได้จากตรงนี้ครับ quest นะครับ quest ผจญภัยนะทุกคนนะ quest ผจญภัยจะให้หอยเชลล์เราเยอะมากและอีกที่หนึ่งที่จะได้หอยเชลล์นะครับก็คือส่งสัตว์เลี้ยงไปผจญภัยครับอ่ะจะกดให้ดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมหอยเชลล์สิบนะครับ อ่าแต่การที่เราจะส่งไปเนี่ยเห็นไหมครับ monster ของเรานะในดันนี้เนี่ยต้องเลเวลยี่สิบนะครับผมต้องเลเวลยี่สิบถึงจะสามารถนำไป อ่าผจญภัยได้นะครับประมาณนี้นะเราก็เอาตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปผจญภัยนะครับถ้าเราอยากจะดูว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มีกี่ตัวนะครับก็กดเข้ามาที่กระเป๋านั่นแหละนะครับแล้วก็กดกล่องไข่เห็นไหมครับอ่าเยอะเยอะจัดอะโพลิ่งมันเยอะอะไรขนาดนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการจับสัตว์เลี้ยง ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ